สวัสดีค่ะ Happy Halloween นะคะคุณ
นี่ใส่ชุดแบบนี้คือฮาโลวีน
นี่วันนี้เราจะมาแกล้ง
นัชชาอ้าวไม่ใช่
พี่โชค
มาแกล้งพี่โชค
แกล้งพี่โชค
ได้ข่าวว่าพี่โชคมาอยู่บ้านเราเนี่ย ยังไม่เคยโดนแกล้งเลยนะชาเคยโดนแกล้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่พี่โชคมาอยู่บ้านเราโดนแกล้งเยอะแล้ว
พี่พิมก็เคยโดนแกล้งนะ อ่าโดนนัชชาแกล้งนี่แหละก็เลยจะใช้นัชชาเป็นตัวการในการแกล้ง
แกล้งอะไรอ่ะ <laughs>
วันนี้วันฮาโลวีน
ใช่ ถ้าเกิดพี่โชคโกรธจะได้ด่านัชชาไม่ด่าพวกเรา
จะแต่ง จะแต่งเป็นนี่ไงจะแต่งเป็นผีฮาโลวีน
อันนี้ถ้าหนูหยีมันจะพังเลยนะ ผีปากฉีกมันต้องขีดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ขอดูเล็บก่อนได้ไหมคะ
เอออย่าแกว่งไปแกว่งมานะเดี๋ยว
เล็บใครคะ เล็บปลาไหม
ไม่ใช่
แป๊บนึงนี้อ่ะ
ต้องต้องทานี่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาลิปสติกสีแดง
เราต้องเป็นสีแดง ต้องสีแดงทับ
เออสีแดงทับ
ใช่เหรอผีปากฉีกเป็นอย่างนี้เหรอคะ
คล้ายๆอย่างนี้แหละนี่ชอบไปวิ่งเล่นดาดฟ้า
เฮ้ย
พี่พิมพ์เอออย่างนั้นแหละ
เออสีแดงทับ
อย่างนั้นแหละ เออให้แห้งก่อน
คิดออกแล้ว
ให้แห้งก่อน
อะไร
ให้แบบว่าลุงอูโชคเปิดเบลของให้ลุงอูในห้องนั้นหน่อยเปิดมาแล้วกูแหว่เลย
จริงเหรอ
ห้องอะไรลูกห้องเก็บของเหรอ
ห้องไหน
ห้องเก็บของตรงชั้นบนดาดฟ้าไง
แคมุนเราจะมาทำการติดแทททูก่อนนะคะ
อ้าว
ไม่ใช่ยาหยีหน้ายาหยีหน้าทำไมไม่ค่อยเปียกเลย
ทำ ทำเบาๆหน่อยสิช่าง
ขยับมาสิคะนุชชาเข้าไปพี่ไม่ถึงค่ะ
ไหนโอ้
นี่เป็นฮาโลวีนเดี๋ยว
ไหนหันหน้าเลยนะชาเออได้อยู่ได้ได้ได้
อายแชโดว์
หูนี่มันดำอย่างนี้เลยนะคะได้เหรอ
อืม
มันจะไม่ค่อยน้ำตาลนะคะ
มีนั่งนิ่งเงี้ยนะชา
กลัวไม่สวยเดี๋ยวเป็นผีไม่สวย
ได้นะลูกแต่ต้องทาเลยไปถึงปากเลยต้องทาท่วมไปที่ปากเลย
ปกติเขาต้องทาปากแล้วก็เลยไป
ใช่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 
ปากเลย
อย่าเลียนะลูกห้ามเลียนะ
ห้ามเรียนนะโอเคไหมตายเลยนะมีอายไลเนอร์ด้วย
อืม
เม้มปากนิดนึงนิดเดียวนิดเดียว
ลุงอูระวังพี่โชคมาเห็นก่อนนะ
ได้ได้อย่างนี้แหละเออ
ใช่เหรอคะโอเคค่ะ
ทีนี้ก็ต้องทาตาให้มันแดงๆดำๆสักอย่างมาลองฟัง
พี่พิมขอที่ส่องกระจกหน่อย
ไม่ใช่สองวันหนึ่งไม่ใช่สอง
ได้เดี๋ยวทำมืดๆแล้วทาหน้าขาวๆหน่อยลูก
หันมาหันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สาวมาไงเดียอย่าหันไปอย่าหันไปคุณแม่ไป
พี่ชายพี่สาวไปแล้วพี่สาวไปแล้วเปิดเปิดเปิด
ได้ไหม
กูกูก
เฮ้ยทำไมเขารู้จักคำว่ากุ๊กกุ๊กกูอ่ะ
ู
ก็คุมคุมไหล่สิลูก เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวไหมน่ากลัวไหม
นะนัชชาทำเมื่อกี้สิ เออน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่
เฮ้ย
ต้องกิบติดป่ะ
เอาคลิปมาคลิปมาคลิป
หรือว่าต้องผูกยังไงให้มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ให้ปาว่าใยแมงมุมดีกว่าจิ๋ว
เดี๋ยวมุมติดที่ไหนอะ
เอาเอาเอาฮุดออกไปเลยลูกใส่ที่คาดผมเมื่อกี้แล้วก็ใยแมงมุมปาดปาด
เสร็จยัง
เสร็จยังอย่างนี้ให้ปาดูก่อนให้รู้ดูก่อนนี่ไหนไม่เหมือนยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งไป พึ่งไป
นี่นี่ไง
ไม่ต้องฮุด
พูดไม่เอาเร็ว พี่สาพี่สา โอ๊ยยองออกไปดูนี่
ยิ้มอย่าทำมืออย่าอย่าขยับมือนะแต่ว่านาชาทำตาทำตาเหลือกแหวแหวแหวแต่ว่าอย่าทำมืออะไรนะแหวนิ่ง
ยอง
เอาไปด่าแม่ทำไม
ไม่ยอมกลัว ว่าแม่ทำไมแม่ไม่ยอมกลัวเหรอ
นี่เดี๋ยวจะ
ว้าวไม่ใช่เลย
นี่สาแล้วเดี๋ยวจะหลอกพี่โชคทำไงดีให้พี่โชค
พี่โชคจะกลัวไหม ไม่กลัวหรอกเหรอ
ให้พี่โชคขึ้นลิฟต์มาชั้นห้าได้ไหม สาปล่อยเขาขึ้นลิฟต์มาชั้นห้าได้ไหมเดี๋ยวณชาไปรอที่ลิฟต์ชั้นห้านะ ป่ะป่ะณชาไปรอชั้นห้ากัน เดี๋ยวไปรอชั้นห้าก่อน
น่ากลัวไหม
แบบนี้นะได้ไหมป๊าป๊า
น่ากลัว
หรือว่าให้ยืนอยู่เฉยๆเลย แบบยืนอย่างนี้เฉยๆเอาไหมเอาไหม
เออได้อยู่ได้อยู่
ระวังนะเดี๋ยวเขาเรียกลิฟต์ลงไปขบวนการแกล้งเด็กในวันฮาโลวีนเดี๋ยวแกล้งเสร็จเราจะแจกขนมนะตอนนี้พี่สาก็สมรู้ร่วมคิดด้วยไปตามพี่โชคมาบอกให้ขึ้นลิฟต์มาชั้นห้ายังไม่เห็นมาเลยอะ
พี่พิมพ์ครับ
ยังไม่มา
แล้วก็นี่ก็ยืน standby อยู่นั่น ปรากฏว่าไม่มา ทีไม่ดีนะมันวิ่งขึ้นบันไดมาป่ะชอบมันชอบแบบ เราไปดูต้นทางก่อนดีกว่าไหม
เดี๋ยวพี่โชคมาจิ๋วต้องหลบมันนะลูก
วิ่งขึ้นบันไดมาวิ่งขึ้นบันไดมา
ไม่ใช่อย่าวิ่งดิไม่ใช่นะจ๊ะ
โชคมานี่
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โชคไปไหนมานี่พี่โชคกลัวเหรอ
เหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนเปล่านะชาบอกเหมือนเปล่าพี่โชคพี่โชค
พี่โชคไปไหนอะ พี่โชคกลัวเหรอ
น่ากลัวไหม เหมือนไหม ไม่เหมือนเอาแล้ววิ่งหนีทำไม
ไหนพี่โชคนี่ได้กลัวไหม
ขึ้นมานี่ก่อนขึ้นมานี่ก่อน ขึ้นมานี่ก่อน ฮะ อะไรนะ รีบรีบไปไหนไม่รู้ฟัง
รีบไปกลับบ้าน
ฮะ
รีบไปโลตัสเหรอ รีบไปอะไรนะเขารีบไปไหนนะชา
รีบไปกลับบ้าน
ชาชาฟังออกไหม เดี๋ยวเมื่อกี้พอพี่เจอพี่โชคพี่โชคทำไงลูกหนูทำไงลูกหนูทำไงก่อน
เว้
เย่
แล้วพี่โชคทำหน้าไงหนูเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
พี่โชคเขาก็อมยิ้มแล้วก็วิ่งหนีไปเลย
เออ
ทำท่าเงี้ย
อ้าว <laughs>
อ่ะสรุปเขารีบไปไหน
อ่ะหนึ่งสองสามมายืนตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวลองแบบว่าในห้องน้ำแบบนี้สิเนี่ยถ้ามืดๆแบบนี้นะ
เนี่ย
เว้ยเนี่ยน่ากลัวอยู่เมื่อกี้พี่โชคมาแล้วหนูไปกรี๊ดกรี๊ดเล่นกับเขาอ่ะ
โอ้โห
อุตส่าห์แต่งตั้งนาน mission fail นะคะทุกคนเพราะว่าพี่โชค
พี่โชคไม่ยอมขึ้นลิฟต์
ใช่ก็คือสั่งว่าให้ขึ้นมาลิฟต์เขาว่าไม่ยอมขึ้นลิฟต์เขาดันไปขึ้นบันไดพอขึ้นบันไดปุ๊บอันนี้สติแตกเลยบอกว่าขึ้นบันไดก็ให้ไปยืนตรงข้าง
เขาขึ้นบันได
ไปวิ่งกรี๊ดใส่เขาอีก
ๆใช่ไปวิ่งกรี๊ด <laughs> เขาก็วิ่งมาแล้วก็วิ่งไปแล้วบอกว่าให้กลับมาสัมภาษณ์ก่อนนะพี่โชคบอกว่ารีบรีบรีบแล้วลงไปข้างล่างอ่ะ
ตรงนี้ไปไหนอ่ะ
รีบไปตลาดจะไปตลาดกับแม่ซึ่งจริงๆแล้วแม่ยังไม่ไปเพราะแม่ก็ต้องรออยู่เนี่ยแม่ก็รออยู่แม่ก็ยังไม่ได้ไปแม่ก็ต้องรอนัชชาด้วยแล้วพี่โชคก็ไม่ยอมวิ่งไปแล้วเดี๋ยวไปล้างหน้ากันก่อนนะโอเค
แม่ต้องรอนัชชาด้วยใช่ไหมอ้าว
โอเค
อ่ะปิดที่ Happy Halloween
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ Happy Halloween ลากันไปก่อนนะคะ
Happy Halloween
บ๊ายบาย